สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรากลุ่มกุหลาบไฟจะมานำเสนอเรื่องค่าต่ำสุดและสูงสุดของฟังก์ชัน เชิญรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ ค่าสูงสุดและค่าต่ำสุดของฟังก์ชัน ความหมายของฟังก์ชันเพิ่ม คือเมื่อ x เพิ่มขึ้น แล้วฟังก์ชันก็จะเพิ่มขึ้นด้วย หรือกล่าวว่าความชันเป็นบวก ส่วนฟังก์ชันลดนั้น เมื่อ x เพิ่มขึ้น แล้วฟังก์ชันกลับลดลง หรือกล่าวว่าความชันเป็นลบนั่นเองค่ะ
ดังนั้นเมื่อพิจารณาถึงอนุพันธ์ฟังก์ชันดิฟซึ่งเป็นค่าความชันของกราฟจะได้กฎว่า ช่วงที่ฟังก์ชันดิฟมากกว่าศูนย์เป็นฟังก์ชันเพิ่ม และช่วงที่ฟังก์ชันดิฟน้อยกว่าศูนย์เป็นฟังก์ชันลด และเนื่องจากตำแหน่งที่ฟังก์ชันจะเปลี่ยนจากเพิ่มไปลดหรือจากลดไปเพิ่ม จะต้องมีการวนกลับของกราฟ ซึ่งทำให้เกิดจุดยอดขึ้น สามารถหาได้โดยฟังก์ชันดิฟเท่ากับศูนย์เราเรียกค่า x ณ ตำแหน่งฟังก์ชันดิฟเท่ากับศูนย์ว่าค่าวิกฤต จุดสุดขีดมีสองแบบคือจุดสูงสุดและจุดต่ำสุด ถ้าค่าความชันเปลี่ยนจากลดไปเพิ่มจะเกิดจุดต่ำสุด และถ้าความชันเปลี่ยนจากเพิ่มไปลดก็จะเกิดจุดสูงสุดค่ะ
หมายเหตุ ข้อที่หนึ่งนะคะ ฟังก์ชัน diff x เท่ากับศูนย์ไม่ได้เป็นจุดสูงสุดหรือต่ำสุดเสมอไป อาจเป็นจุดเปลี่ยนเว้าเท่านั้น เราสามารถพิจารณาให้ละเอียดได้จากอัตราการเปลี่ยนแปลงของความชันหรือฟังก์ชัน diff สองครั้ง หากฟังก์ชัน diff สองครั้งมากกว่าศูนย์แสดงว่าความชันมากขึ้นเรื่อยๆ หรือเปลี่ยนจากลบไปเป็นบวก เกิดจะเกิดจุดต่ำสุด หากฟังก์ชัน diff สองครั้ง x น้อยกว่าศูนย์แสดงว่าความชันน้อยลงเรื่อยๆ เปลี่ยนจากลบไปเป็นบวกนั่นเอง เกิดจุดต่ำสุด หากฟังก์ชัน diff สองครั้งเท่ากับศูนย์อาจเปลี่ยนจุดเปลี่ยนเว้าหรือจุดสูงสุดหรือจุดต่ำสุดก็ได้ สอง เราใช้ความรู้เรื่องค่าสูงสุดต่ำสุดของฟังก์ชันในการคำนวณโจทย์ปัญหาที่เป็นเหตุการณ์จริง เช่น มีฟังก์ชันกำไร p เท่ากับ x และหาค่า x ที่ทำให้ได้กำไรมากที่สุดค่ะ
ต่อไปนะคะ พิจารณากราฟต่อไปนี้ เพื่อทำความเข้าใจเรื่อง สัมพัทธ์และสัมบูรณ์ ฟังก์ชันหนึ่ง หากมีการวกกลับของกราฟณจุดใด ก็จะเรียกจุดนั้นว่า จุดสุดขีดสัมพัทธ์ นั่นคือเทียบกับจุดข้างเคียง จึงมีได้หลายจุด และหากจุดใดมีค่าฟังก์ชันมากที่สุด หรือน้อยที่สุดของกราฟแล้ว จะเรียกจุดนั้นว่า จุดสุดขีดสัมบูรณ์ด้วย สูงสุดกับต่ำสุดมีได้อย่างละหนึ่งจุด จากจากตัวอย่างกราฟด้านล่างนะคะ จุดสูงสุดสัมพัทธ์ได้แก่ จุด A C และ E จุดสูงสุดสัมบูรณ์ได้แก่ จุด C เท่านั้น จุดต่ำสุดสัมพัทธ์ได้แก่ จุด B D และจุดต่ำสุดสัมบูรณ์ไม่มีค่ะ ข้อแรกนะคะ จากโจทย์ ค่าสูงสุดสัมบูรณ์ของฟังก์ชัน x เท่ากับ x กำลังสามบวก สาม x กำลังสองลบ เก้า x บวก หนึ่ง บนช่วงปิดลบหนึ่ง สอง มีค่าเท่ากับเท่าใด อันดับแรกนะคะ ให้เราทำการดิฟฟังก์ชันก่อนหนึ่งครั้งนะคะ ก็จะได้เป็น สาม x กำลังสองบวก หก x ลบ เก้า ค่ะ ต่อมานะคะ เราก็จะมาหาค่าวิกฤตค่ะ โดยการจับฟังก์ชัน diff x มาเท่ากับ ศูนย์ ค่ะ และให้ทำการดึงตัวร่วม สาม ออกมานะคะ เราก็จะได้ สาม คูณ วงเล็บ x ยกกำลังสองบวก สอง x ลบ สาม ค่ะ และทำการแยกตัวประกอบออกมา สอง วงเล็บนะคะ ก็จะได้เป็น สาม คูณ วงเล็บ x บวก สาม วงเล็บ x ลบ หนึ่ง ค่ะ แล้วก็ทำการย้ายข้างหาค่า x นะคะ x ของเราก็จะได้เท่ากับลบสาม หนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ข้อนี้ค่าวิกฤตของเราก็คือลบสามกับหนึ่งค่ะ และเนื่องจากลบสามไม่อยู่ในช่วงลบหนึ่ง สองนะคะ ค่าวิกฤตของเราจึงมีเพียงแค่ค่าเดียวก็คือ x เท่ากับหนึ่งค่ะ และให้เราแทนค่าลบหนึ่ง หนึ่ง สอง ลงไปในฟังก์ชันนะคะ ฟังก์ชันก็คือ x กำลังสามบวก สาม x กำลังสองลบ เก้า x บวก หนึ่งอะค่ะ แล้วก็ก็จะได้เป็นฟังก์ชันลบหนึ่งเท่ากับสิบสองนะคะ ฟังก์ชันหนึ่งเท่ากับลบสี่ ฟังก์ชันสองเท่ากับสามค่ะ จะเห็นว่าฟังก์ชันลบหนึ่งเท่ากับสิบสองมีค่ามากที่สุดนะคะ ดังนั้นค่าสูงสุดสัมบูรณ์จึงมีค่าเท่ากับสิบสองค่ะ
ข้อต่อมาข้อ สอง โจทย์กำหนดให้ฟังก์ชัน x เท่ากับ x ยกกำลังสามบวก สาม เอ x กำลังสองลบ เก้า a กำลังสอง x บวก ห้า a เมื่อ a เป็นจำนวนจริงบวก เราก็จะทำวิธีทำดังนี้โดยการดิฟฟังก์ชันหนึ่งครั้ง จะได้เท่ากับ สาม x กำลังสองบวก หก เอ x ลบ เก้า a กำลังสอง จากนั้นนำมาแยกตัวประกอบจะได้ ศูนย์ เท่ากับ สาม วงเล็บ x ยกกำลังสองบวก สอง เอ x ลบ สาม a กำลังสอง ศูนย์ เท่ากับ สาม วงเล็บ x ลบ a วงเล็บ x ลบ สาม a นำมาย้ายข้างจะได้ x เท่ากับ a และลบ สาม a จากนั้นเราจะวาดเส้นจำนวนจะได้จุดสูงสุด x เท่ากับลบ สาม a จุดต่ำสุด x เท่ากับ a จากนั้นนำมาดูโจทย์ ถ้าฟังก์ชันมีค่าต่ำสุดสัมพัทธ์เท่ากับ ศูนย์ แล้ว a มีค่าเท่ากับเท่าใด เราก็จะนำ a แทนฟังก์ชันจะได้เท่ากับ a ยกกำลังสามบวก สาม a วงเล็บ a กำลังสองลบ เก้า a กำลังสองวงเล็บ a บวก ห้า a ศูนย์ เท่ากับ a ยกกำลังสามบวก สาม a กำลังสามลบ a ลบเก้า a กำลังสามบวกห้า a ศูนย์เท่ากับลบห้า a ยกกำลังสามบวกห้า a ศูนย์เท่ากับลบห้า a วงเล็บ a กำลังสองลบหนึ่ง ศูนย์เท่ากับลบห้า a วงเล็บ a บวกหนึ่งวงเล็บ a ลบหนึ่ง a เท่ากับศูนย์ และลบหนึ่งและหนึ่ง เพราะโจทย์กำหนด a เป็นจำนวนจริงบวก ดังนั้น คำตอบคือ a มีค่าเท่ากับหนึ่งค่ะ
ต่อกันที่ข้อสามกันเลยนะคะโดยข้อสามนะคะเป็นแพทหนึ่งประจำเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ข้อที่ สี่สิบเอ็ด ค่ะกำหนดให้ c เป็นจำนวนจริงและให้ฟังก์ชัน x เท่ากับลบ x กำลังสามลบ สิบสอง x กำลังสองลบ สี่สิบห้า x บวก c สำหรับทุกจำนวนจริง x ถ้าค่าสูงสุดสัมพัทธ์ f เท่ากับ ห้าสิบสาม และค่าฟังก์ชัน c เท่ากับเท่าใด มาดูกันที่วิธีทำนะคะ โดยเราจะทำการ diff ฟังก์ชันนะคะ เพื่อหาค่า x มาแทนใน กราฟเส้นของเรานะคะ โดยโดยอย่างแรกนะคะ เราต้องทำการถอดลบสามนะคะ ออกมาจากสมการลบสาม x กำลังสองลบยี่สิบสี่ x และลบลบสี่สิบห้าค่ะ คำตอบนะคะจะได้ลบสาม วงเล็บ x กำลังสองบวกแปด x บวกสิบห้า โดยโดยเราจะสามารถถอดสมการกันสอดสมการกำลังสองในวงเล็บได้นะคะจะออกมาเป็นลบสามวงเล็บ x บวกห้าวงเล็บ x บวกสาม x นะคะจะเท่ากับลบห้าและลบสามนะคะ เราจะเอาลบห้าลบสามนะคะ มาแทนในกราฟเส้นของเรานะคะ โดยใช้สูตรจากข้อหนึ่งนะคะ โดยจุดสูงสุดที่เราได้นะคะ จะเท่ากับ x ลบสามและจุดต่ำสุดนะคะเท่ากับลบห้าโดยโจทย์นะคะก็ให้เราหาค่าฟังก์ชันฟังก์ชัน c เท่ากับเท่าใดนะคะ และโจทย์กำหนดให้ฟังก์ชันค่าสูงสุดสัมผัสสัมผัสของเรานะคะเท่ากับห้าสิบสามและเมื่อกี้นะคะ เราได้ทำการหาค่าสูงสุดมานะคะนั่นคือเท่ากับลบสามเพราะฉะนั้นเราจะเอา x เท่ากับลบสามนะคะ แทนลงไปใน ใน x ทุกตัวในสมการเลยค่ะ จะเท่ากับ ลบลบสามกำลัง ลบลบสามวงเล็บกำลังสามนะคะลบสิบสอง วงเล็บลบสามกำลังสอง ลบสี่สิบห้าวงเล็บลบสามบวก c เท่ากับห้าสิบสามนะคะ โดยเรา โดยเราต่อมาคะเราก็จะทำการกำลังสองและแทะและ คูณลบเข้าไปเลยนะคะ ลบสามกำลังสามนะคะ จะได้ลบยี่สิบเจ็ดนะคะลบยี่สิบเจ็ดคูณลบจะเท่ากับยี่สิบเจ็ดนะคะ แล้วต่อมานะคะสามกำลังสองจะเท่ากับ เก้านะคะเท่ากับเก้าและ เก้านะคะไปคูณลบสิบสองนะคะจะได้ลบหนึ่งร้อยแปดนะคะต่อมานะคะสี่สิบห้าลบคูณลบสามนะคะ จะเท่ากับ หนึ่งร้อยสามสิบห้านะคะ คูณลบเข้าไปนะคะ จะได้บวกหนึ่งร้อยสามสิบห้าบวก c นะคะ และต่อมานะคะ เราก็จะทำการเอา ยี่สิบเจ็ด ลบหนึ่งร้อยแปดบวกสี่สิบ บวกหนึ่งร้อยสามสิบห้านะคะ จะเท่ากับห้าสิบสี่บวก c เท่ากับห้าสิบสามต่อมานะคะ ย้ายข้างเลยค่ะ ย้ายห้าสิบสี่ไปเจอห้าสิบสามนะคะห้าสิบสี่ย้ายข้างนะคะ จะกลายเป็นลบค่ะ ห้าสิบสามลบห้าสิบสี่นะคะเท่ากับลบหนึ่งเพราะฉะนั้น c เท่ากับลบหนึ่งค่ะ ต่อมานะคะ เขาถามหาฟังก์ชัน c ใช่ไหมคะ เราก็เอาลบหนึ่งนะคะ แทนลงไปในนี่เลยนะคะ แทนลงไปใน x ใน x อีกอันนึงนะคะ เท่ากับลบลบหนึ่งกำลังสาม ลบสิบสองวงเล็บลบหนึ่งกำลังสองลบสี่สิบห้านะคะ วงเล็บลบหนึ่งบวกลบหนึ่งค่ะ ลบหนึ่งนะคะกำลังสามค่ะ แน่นอนค่ะ ลบลบหนึ่งกำลังสามถ้ากำลังสามเป็นเลขคี่ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้จะกลายเป็นลบแน่ๆค่ะ ลบเจอลบเป็นบวก สิบสองไม่ต้องคิดเลยค่ะเท่ากับลบสิบสองแน่นอนค่ะ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง และลบสี่สิบห้าคูณลบหนึ่งนะคะ ลบลบเจอกันเป็นบวกค่ะ ลบหนึ่งนะคะ เอาหนึ่งลบสิบสองบวกสี่สิบห้าลบหนึ่งเท่ากับสามสิบสามค่ะ
มาต่อกันที่ข้อสี่นะคะ ข้อนี้เป็นข้อสอบแพทหนึ่งกรกฎาคมปี สองห้าห้าสาม ข้อ สามสิบหก ค่ะ โรงงานผลิตตุ๊กตาแห่งหนึ่งมีต้นทุนในการผลิตตุ๊กตา x ตัว โรงงานจะต้องเสียค่าใช้จ่าย x กำลังสามลบสี่ร้อยห้าสิบ x กำลังสองบวก หกหมื่นสองร้อย x บวก หนึ่งหมื่น บาท ถ้าขายตุ๊กตาราคาตัวละ สองร้อย บาท โรงงานจะต้องผลิตตุ๊กตากี่ตัวจึงจะได้กำไรมากที่สุดอันดับแรกนะคะ เราก็ต้องเขียนก่อนว่ากำไรเท่ากับราคาขายลบต้นทุน เราก็จะได้ว่ากำไรเท่ากับ สองร้อย x สองร้อย นี้นะคะ ก็มาจาก โรงงานขายตุ๊กตาตัวละ สองร้อย ส่วนเรายังไม่รู้ว่าโรงงานเนี่ยจะต้องผลิตตุ๊กตากี่ตัว เราก็เลยแทนค่าเป็น x ไปก่อน แล้วเราก็เขียนลบ ต้นทุนนะคะ ก็คือโจทย์ให้มาแล้ว ก็คือ x กำลังสามลบสี่ร้อยห้าสิบ x กำลังสองบวก หกหมื่นสองร้อย x บวกกับ หนึ่งหมื่น ค่ะ หลังจากนั้นเราก็ทำการกระจายลบเข้าไปในวงเล็บนะคะ เราก็จะได้ว่า สองร้อย x ลบ x กำลังสามบวก สี่ร้อยห้าสิบ x กำลังสองลบ หกหมื่นสองร้อย x ลบกับ หนึ่งหมื่น ค่ะ เราทำการจัดรูปนะคะ เราก็จะได้ว่ากำไรเท่ากับลบ x กำลังสามบวก สี่ร้อยห้าสิบ x กำลังสองลบ หกหมื่น x ลบกับ หนึ่งหมื่น ค่ะ ต่อมาจะทำการดิฟค่ะ เราก็จะได้เป็นลบสาม x กำลังสองบวก เก้าร้อย x ลบ หกหมื่น ได้เท่ากับ ศูนย์ เท่ากับวงเล็บลบสาม x บวกสามร้อยคูณกับ x ลบสองร้อย หลังจากนั้นเราก็ทำการย้ายข้างเพื่อหาค่า x ค่ะ เราก็จะได้ว่าค่า x ของเรามีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อย และ สองร้อย ค่ะ ต่อมานะคะ เราก็จะแทนค่า x เท่ากับ หนึ่งร้อย ลงใน สมการของกำไร ลบ x กำลังสามบวก สี่ร้อยห้าสิบ x กำลังสองลบ หกหมื่น x ลบกับ หนึ่งหมื่น ค่ะ พอเราแทนค่าไปแล้วนะคะ เราก็จะได้ว่าเท่ากับลบสองล้านห้าแสนหนึ่งหมื่นค่ะ ต่อมาเรามาดูกันที่ x มีค่าเท่ากับ สองร้อย บ้างนะคะ เราก็แทนลงไปในสมการกำไรค่ะ ก็คือลบ x กำลังสามบวก สี่ร้อยห้าสิบ x กำลังสองลบ หกหมื่น x ลบ หนึ่งหมื่น ค่ะ พอเราแทนค่าแล้วเราจะได้คำตอบเป็น ติดลบ สองล้านหนึ่งหมื่น บาท คราวทีนี้นะคะเราก็มาดูว่าอันไหนติดลบน้อย ติดลบน้อยนะคะ ก็คือเมื่อเราแทน x เท่ากับ สองร้อย ติดลบน้อยเนี่ยก็คือกำไรมาก ดังนั้นนะคะ โรงงานจะต้องผลิตตุ๊กตา สองร้อย ตัวจึงจะได้กำไรมากที่สุดค่ะ วันนี้นะคะ พวกเราก็ต้องขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ